คุณผู้ชมคะจากปรากฏการณ์การจองวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะที่มีวัคซีนมากถึง สิบหก ล้านโดส แต่ว่ามีคนจองจริงๆเนี่ยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่ แล้วก็ทำให้ที่เราจะต้องมาบอกคุณผู้ชม แล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปฉีดวัคซีนกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าสาธารณสุขได้มีการกำหนดเรื่องของการฉีดวัคซีนใหม่ทั้งหมดค่ะ
ครับเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องบอกว่า มีการปรับเปลี่ยนนโยบายว่าด้วยเรื่องของการกระจายวัคซีน ในประเทศไทย แบบสามร้อยหกสิบองศา
กลับหัวกลับหางนั่นเอง
ถูกต้องครับเดิมที กระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาล ประกาศบอกว่าวัคซีนที่มีอยู่ในมือ จนในขณะนี้ที่นำเข้ามาแต่ละล็อตแต่ละล็อตแต่ละล็อตรวมหกครั้ง
ค่ะ
ทั้งหมด สามจุดห้า ล้านโดสถ้าข้อมูลที่ผมรวบรวมไม่ผิดนะครับ และ อีก สามจุดห้า ล้านโดสที่จะเข้ามาในเดือนนี้ รวมเป็น เจ็ด ล้านโดส
ค่ะ
จะกระจายออกไปให้กับประชาชนในกลุ่มที่มีความสุ่มเสี่ยง ที่เป็นโรคเจ็ดประเภท และกลุ่มที่เป็นด่านหน้า โดยให้คนเหล่านั้นไปขึ้นทะเบียนหมอพร้อม ผลปรากฏคุณวิลาสินี
ค่ะ หนึ่งล้าน
สองล้านตอนนี้เอาตีต่างว่าสองล้านคนจากสิบเอ็ดจากสิบหกล้านคน
สองล้านอ่ะตีกลมๆค่ะ
ถึงตอนนี้ปฏิรูปใหม่หมดเลย วัคซีน จะเป็นตัวชี้ชะตาอนาคตประเทศไทย ชี้ชะตาอนาคตหมอหนูที่เป็นประธานคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติแต่ไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ หมอตู่ที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้นำประเทศถ้าแก้ปัญหาเรื่องวัคซีนไวรัสโควิดไม่ได้ก็ bye bye ละรัฐบาลลุงตู่
ค่ะ
เราต้องมาดูว่ารอบนี้ที่เกิดปรากฏการณ์ จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และทำให้คนทั้งประเทศปลอดเชื้อปลอดโรคจากไวรัสโควิดกลับมาสู่พฤติกรรมแบบเดิมๆทำมาค้าขายไปไหนมาไหนไปมาหาสู่กันได้ตามปกติหรือไม่ นโยบายสามร้อยหกสิบองศาที่ปรับเขาปรับยังไงเรามาดูนโยบายเดิมครับ
นโยบายเก่าก่อนนะคะในกลุ่มที่หนึ่งจะต้องฉีดวัคซีนเดือนพฤษภาคมก็คือเป็นบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มเฉพาะกิจที่อยู่ในด่านหน้าในพื้นที่ที่ระบาดสูง
ครับ อ่า ครับ
พฤษภาคมปุ๊บมิถุนายนตรงนี้แหละค่ะที่เราทำให้เราเริ่มเห็นปัญหาเดิม
อ่า ครับ
เพราะว่ากลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะคะเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังโรคทางเดินหายใจไตวายอ้วนเบาหวานหัวใจหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองตีบมะเร็งกลุ่มนี้ไม่ยอมมาลงทะเบียนหมอพร้อม
กลุ่มนี้กลัวตายครับ กลัวตายเพราะโลกโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Line แอปพลิเคชันต่างๆมีข้อมูลเยอะแยะมากมายจากบรรดากูรูและกูรู้ และบรรดาโทษนะครับคนที่เสือกรู้ ที่เขียนข้อมูลกันจนท่วมหัวเอาตัวกันไม่รอดจนคนทั้งหกกลุ่มเกิดความหวาดระแวงว่าไวรัสแอสตราโทษทีวัคซีนแอสตราเซเนกา ฉีดเข้าไปแล้ว อาจจะถึงตายได้ วัคซีนชิโนแวคเป็นวัคซีนเซินเจิ้น ฉีดเข้าไปแล้วเกิดอาการข้างเคียงเยอะแยะมากมายตายกันทั้งหมด คนเหล่านี้เลยกลัวลงทะเบียนกัน ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะและกลุ่มที่สามค่ะหลังจากที่กลุ่มที่สองฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ฉีดอันนี้คือทั้งหมดแผนเดิม
นี่คือของเดิมครับ ของใหม่มีการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเดิม ที่ลุงตู่ยึดอำนาจไปหรือคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติชุดเก่าที่มีหมอหนูคุณอนุทินชาญวีรกูล เป็นประธาน
อืม
คณะกรรมการที่เห็นหน้าค่าตาได้ประกอบโดย
โดยคุณอนุทินไปแล้วเนี่ยนะคะคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยอาจารย์โสพลเมธทนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็คุณหมอนครเปรมศรีเหมือนกันค่ะเป็นผู้อำนวยการสถาบัน
นี่ บุคลากรทางกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายเลยครับ เลิกวิธีการเดิมๆแล้ว ปรับสูตรใหม่ในการฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปสูตรใหม่คือ
สามสิบผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ใครลงทะเบียนหมอพร้อม จัดวัคซีนให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบคือผ่านโรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลที่ประชาชนไปรักษาตัวอยู่และมีประวัติ
คนสามารถไปที่โรงพยาบาลลงทะเบียนได้เลยครับผ่านโรงพยาบาลแต่คุณเลือกวัคซีนไม่ได้ วัคซีนอะไรที่มีฉีดไปก่อนวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่มีอยู่ในมือ อาหารที่ดีคืออาหารที่มีอยู่ในครัว อาหารที่ไม่ดีคืออาหารที่ยังไม่มีอยู่ในครัวครับ เรายังทนหิวอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ได้กินครับ ต่อมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
Walk in ค่ะ
ประชาชนทั่วไปที่ต้องการวัคซีนแต่ไม่มีโอกาส สมัยเดิมหมอพร้อมลงทะเบียน บรรณาธิการผมอายุเกือบหกสิบลงทะเบียนไปเขาบอกว่าคุณไม่อยู่ในกลุ่ม ที่ลงทะเบียนหมอพร้อม ให้รอไปลงทะเบียนเดือนกรกฎาคม ให้เขารอทำอะไรตอนนี้เขาสามารถเดินเข้าไปได้
ใช่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ถามว่าถ้ามีแบบนี้แล้วรัฐบาลจะมีวัคซีนพอไหม
มาดูวัคซีนค่ะจัดสรรแล้วทั้งหมด สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ล้านโดส สองล้านกว่าโดสนะคะใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
นี่กระจายออกไปนะ
ใช่ค่ะซีโนแวคอยู่ที่
อืม
สองล้านเจ็ดหมื่น โดส
ครับ
แอสตราเซเนกา แปดหมื่นเก้าพัน โดส
อันนี้คือสิ่งที่เรามีอยู่ณปัจจุบัน
สองบรรทัดนี้ค่ะ
ครับและจะเข้ามาในเดือนนี้ลุงตู่ประกาศแล้ว สามจุดห้า ล้านโดสเป็นซีโนแวค
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นวัคซีน
ทางเลือก
สามสิบห้า ล้านโดส
ใช่ค่ะ
เป้าหมาย
หนึ่งร้อยล้านโดส
ทั้งหมดนี่คือเป้าหมายที่ลุงตู่ประกาศแนวทางเหล่านี้จะทำได้หรือไม่ ลุงตู่พูดชัด และเป็นเครื่องการันตีว่านับตั้งแต่บัดนี้ รัฐบาล จะต้องทำงานที่มีการบูรณาการกันและบูรณาการอย่างไร ไปฟังคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีครับ
สิ่งที่ผมต้องการวันนี้ก็คือความเป็นหนึ่งเดียวของพวกเรา ในการที่จะเดินหน้าไปกับรัฐบาล ผมยืนยันด้วยใจลมบริสุทธิ์ของผมว่าผมจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง วันนี้ก็เรื่องวัคซีนผมทำคนเดียวไม่ได้ผมต้องฟังหมอ ผมต้องฟังภาคธุรกิจ นะ ผมต้องฟังของการค้าอุตสาหกรรมวันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกเยอะในประเทศไทย แล้วก็ค่อยๆดูแล้วกันนะ
อ่ะเห็นชัดไหม
เมื่อวานท่านนายกไปตรวจที่ไปดูไปดูหน้างานที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ่าแล้ว
เป็นจุดที่เอกชน
บอกชัดเลยการทำงานของรัฐบาล จะต้องเชื่อหมอ
ค่ะ
จะต้องเชื่อภาคเอกชนจะต้องฟังความเขาแล้วก็ปรับนโยบายพอปรับนโยบาย
ค่ะ
หลายคนบอกว่านายกปรับแล้วเพราะฟังผม ไม่ว่าฟังใครก็แล้วแต่ครับ การที่รัฐบาลปรับเปลี่ยนนโยบายให้ตอบกับโจทย์
อืม
และความต้องการของสังคม เป็นเรื่องที่ควรปรบมืออย่างยิ่ง นโยบายที่ดี คือนโยบายที่พร้อมปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์อย่างเหมาะสมครับ
ค่ะ
ภารกิจของรัฐบาลเมื่อมีการปูพรมหลังจากนี้ไปไม่จำกัดกลุ่มไม่จำกัดวงในการฉีดอีกต่อไป จะต้องหาวัคซีน มาให้กับคนในชาติ ที่ไม่จำกัดวงอยู่เพียงแค่ สองอีกต่อไป แต่ต้องไปหาวัคซีนเข้ามาเพิ่มเติม มิเช่นนั้นเมืองนอกเขาจะประจานเมืองไทยเหมือนกับกรณีไฟเซอร์ประกาศ ว่าผมมีวัคซีน แต่ประเทศที่ปานกลางและประเทศที่จนไม่มีใครมาจองเลย แล้วรัฐบาลบอกว่า เราจองไม่ได้ ปรากฏการโกหกประชาชนจะไม่เกิดขึ้น รัฐบาลต้องจัดหาวัคซีนมาจากไหนเพื่อเพิ่มเป็นจากร้อยล้านเป็นร้อยห้าสิบล้าน
อีกห้าสิบที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจากการประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
อ่าฮะ
เอกชนแบบบอกปรบมือเลยเพราะว่าเหลือดีกว่าขาด
ครับ
แอสตราเซเนกาอยู่ที่หกสิบเอ็ดล้านโดสก็จะเริ่มตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงธันวาคมนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ส่วนไฟเซอร์ที่เขาก็ commit เหมือนกันนะคะจะส่งมอบในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม
เออ
ห้าถึงสิบ ล้านโดส
เออ
และสุดท้ายคือซิโนแวค สามจุดห้า ล้านโดสค่ะ
ทั้งหมดนี้ถ้าเข้ามาจะเป็นร้อยห้าสิบล้านโดส หลายคนบอกว่าเวลาขาดก็ขาดจังเลย เวลาเกินก็เกิน over จังเลยทำไม over สองคนน่ะยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวพราย ยังใช้ได้เสมอครับ ถ้าเราเอามาเกิน แล้วเราประกาศว่าใครมาบ้านเราฉีดฟรีอยู่ที่บ้านเราสามสิบวัน มาใช้จ่ายกันที่บ้านเราการท่องเที่ยวเราฟื้นไหม
ส่งไปเลยค่ะพี่โอคะในสถานที่ท่องเที่ยวกระบี่ภูเก็ตพังงาภาคใต้เหมือนที่เขาในต่างประเทศเขาทำกัน
ทุก
มาแล้วฉีดให้ฟรีอยู่อยู่เนี่ยใช้เงินต่างๆในพื้นที่
ไข่เราขายได้เพิ่มขึ้นไหมจากหกสิบล้านฟองที่คนไทยกินคนละหนึ่งฟอง
ขายได้เพิ่มขึ้น
ผักขายได้เพิ่มขึ้นไหม
อืม
เห็นไหมครับ น้ำอัดลมเราก็ยังขายได้เลยน้ำดื่มเรายังขายได้เลย นี่คือวิธีการ คราวนี้เรามาดู พอจะเปิดให้จองผ่านทางโรงพยาบาล ตอนนี้คนจองโรงพยาบาลกันอยู่อุตลุดเยอะแยะจริงๆนี่คือ top สิบ ร้อยไม่ใช่ top สิบนะ top ร้อย
Top ร้อยเนื้อ top ร้อย
หนึ่งร้อยที่จองผ่านหมอพร้อมว่าไปฉีดที่โรงพยาบาลไหนบ้าง
ใช่ค่ะก็อันดับหนึ่งก็โรงพยาบาลศิริราช
เออ
โรงพยาบาลรามาธิบดี
เออ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ครับ
โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ
เออ
โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
เออ
โรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลธนบุรีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลแล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลสินแพทย์
นี่คือโรงพยาบาลที่กรุงเทพคราวนี้เรากลับไปที่เพจเดิมเราไปดูคนต่างจังหวัดที่เขาจองที่ไหนบ้าง ไปดูว่าคนต่างจังหวัดเขาสนใจที่จะจองไหม
ค่ะ
อ้าวไปดูดิเอาเอาตรงนี้แล้วกัน
อืม
นี่เห็นไหมนี่โรงพยาบาลกรุงเทพหมดเลยนะเนี่ย บางมด
อันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะพี่โอ
กล้วยน้ำไทยบางโพ โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
อืม
นะครับอ้าวโรงพยาบาลตำรวจ
ของสามวานะคะ
เออ
แล้วก็โรงพยาบาลโอ้โหเยอะแยะเลยสถาบันประสาทวิทยาศิริราชบึงกุ่ม
เออ
โรงพยาบาลบางนาโรงพยาบาลรามคำแหง
เราเห็นได้ชัดว่าการจองผ่านสถานพยาบาล
ค่ะ
กระจายตัวออกไปเยอะแยะมากมาย คราวนี้ ประชาชนทั่วไปที่มีความกลัว กลัวคุณวิลาสินี สมมติว่ากลัว ผมพาคุณผู้ชมมาดูนี่ เรากลัว เพราะเรารู้จริงหรือเรารู้ไม่จริง
ต้องไปฟังคำพูดของคุณหมอ
หรือเราฟังเขาเล่าว่า
อืม
เรามาฟังความจากคุณหมอกันไหม
ค่ะ
นี่คือข้อคิดเห็นจากบรรดาคุณหมอทั้งหมด ไม่ใช่หมอโอ ซึ่งไม่เคยรู้เรื่องวัคซีน แต่มีความคิดเห็นเรื่องวัคซีนเต็มไปหมดและทุกวันด้วย ไม่ใช่หมอวิลาสินี ที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องชีววิทยาและวัคซีนมาเลย เรียนรู้มาทางสถิติ แต่เขียนถึงเรื่องวัคซีนทุกวันวันละร้อยชิ้นความเห็นกับความจริงความเห็นท่วมโลก มาดูหมอครับ
คุณหมอว่าอย่างไรนะคะเอาจากทางศิริราชก่อนแล้วกันนะคะ คุณหมอคุณกัญญาโชคไพบูลย์กิจท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยคลินิก
อ่า ครับ
นะคะคุณหมอวินัยรัตนสุวรรณท่านเป็นหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมของศิริราช
เออ อ่า
จุฬานี่ก็คุณหมอยงนะคะแล้วก็รวมถึงคุณหมอธัญวี
อ่า ครับ
ที่รามาก็คุณหมอกำธรแล้วก็คุณหมอพันเทพ
คุณหมอกำธร หมอเหล่านี้ว่ายังไงบ้างไปเร็วๆแล้วทีนี้ บอกถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับวัคซีน กรณีคำถามกรณีอาการข้างเคียงหลังฉีดเป็นยังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าจุดฉีดวัคซีนทุกจุดมีเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์พร้อมดูแลหลังฉีดต้องดูอาการ สามสิบ นาทีหากมีอาการข้างเคียงสามารถที่จะแก้ไขได้และส่งต่อทันที
ทำไมต้องให้คนแก่ฉีดซีโนแวคล่ะ
ทำไมต้องให้คนแก่ฉีดซิโนแวคคุณหมอบอกว่าก่อนหน้านี้จริงๆไม่ได้มีข้อห้ามแต่พอตอนหลังมีผลการศึกษาเพิ่มขึ้นยืนยันว่าปลอดภัย
อืม ครับ
ที่หมอจึงเสนอให้ปลดล็อกเรื่องอายุ
ใครบ้างล่ะที่ไม่ควรฉีดอะหมอ
ร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บป่วยนี่ไม่ควรฉีด
อ่า
มีโรคประจำตัวที่สำคัญนะคะยังมีโรคประจำตัวสำคัญที่ยังควบคุมได้ไม่ดีอย่างเช่นโรคหัวใจเป็นต้นนะคะต้องให้แพทย์ประจำตัวประเมินก่อน
อ่า อ่า
หญิงตั้งครรภ์
หญิงที่ตั้งครรภ์สามไตรมาส
ไตรมาส
อ้าวมีคำถามอะไรอีกแล้วเขาบอกว่าฉีดแล้วมีอาการชาครึ่งตัว
อืม
ควรจะฉีดไหมหมอ
คุณหมอบอกเกิดได้แต่เป็นอาการชั่วคราวเกิดจากร่างกายไม่พร้อมอ่อนเพลียหรือว่ากลัวหายเป็นปกติได้ใน หนึ่งถึงสาม วันไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
คนต่างวัยอายุน้อยเนี่ยมีผลข้างเคียงไหมคุณหมอ
ค่ะอายุน้อยพบอาการมากกว่า
อ่า
ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวการฉีดวัคซีนไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้มีผลข้างเคียงมากขึ้นแต่ถ้าติดเชื้ออาการจะรุนแรง
อ่าแล้ววัคซีนสองยี่ห้อที่มีผลมาฉีดกันแล้วน่ะมันมีผลข้างเคียงต่างกันแล้วไม่ไม่หมอฟัง
ไม่เถอะคุณหมอไม่คุณหมอตอบนะ
อ่า
คุณหมอตอบบอกว่าแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนเชื้อเป็นก็ทำให้มีไข้ปวดเมื่อย
อ่า ครับ
แต่ประสิทธิภาพสูงตั้งแต่เข็มแรกที่ฉีดค่ะ
เออ
ซีโนแวคเป็นเชื้อตายผลข้างเคียงน้อยแต่ต้องฉีดครบสองโดสถึงจะมีภูมิคุ้มกันเต็มที่ข้อดีข้อเสียต่างกัน
เอา ผมไปเร็วๆก่อนจะจบเดี๋ยวพี่เอกมารอแล้ว หมอถามว่าหมอพร้อมแค่ไหนล่ะ
อันนี้ต้องไฮไลท์เลย
เออ
หมอพร้อมแล้วมิถุนายนนี้ถ้าวัคซีนพร้อม คนที่ต้องรับวัคซีนพร้อมก็ฉีดได้ทันที
มาเลยหมอบอกมาเลยหมอพร้อม
ถ้าวัคซีนพร้อมนะ
แล้วผลข้างเคียงหมอผมยังติดใจอยู่เป็นยังไงบ้างล่ะ
แพ้จริงๆมีเพียงแค่หนึ่งในแสนไข้ต่ำๆปวดบวมแดงร้อนรายงานไม่ถึง
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นอาการปกติค่ะแสดงว่าร่างกายเนี่ยกำลังมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อวัคซีน
สุดท้ายหมอ การฉีดวัคซีนแล้วทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันน่ะจริงไหม
คุณหมอบอกว่าการฉีดไม่ได้เพิ่มปรากฏการณ์ในการเกิดลิ่มเลือดทั่วไปแต่เป็นชนิดพิเศษที่พบน้อยมากๆนะคะ
อ่าฮะ
พบในเพศหญิงอายุน้อยแต่ไม่พบในคนไทยและรักษาได้ถ้าติดโควิดเนี่ยโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดอุดตันมีมากกว่าการฉีดวัคซีนด้วยซ้ำไป
นี่ผมเอาสิบหกข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนจากหมอสามโรงพยาบาลหกหมอที่บอกเรา แล้วเราจะไปกลัวอะไรไปฉีดวัคซีนกันเถอะคนที่ยังมีข้อกังขา เดี๋ยวฐานเศรษฐกิจและฐานทอล์กจะเอาข้อเท็จจริงที่คุณหมอตอบทั้งหมด ที่ไม่ใช่ความเห็นจากบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ จากบรรดากูรูจากบรรดาหมอไม่รู้ มาบอกคุณผู้ชมคอยติดตามกันนะครับ
เราต้องเชื่อหมอนะคะ